วันนี้นะคะพลเอกสวัสดิ์ทัศนาสวในฐานะประธานกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาพูดถึงเรื่องการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ของรัฐบาลว่าจากการติดตามเนี่ยจนถึงการยึดทรัพย์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนอาจจะเห็นว่ารัฐบาลทำงานล่าช้าแต่ส่วนตัวมองอ่ะพลเอกสวัสดิ์บอกว่ามองแล้วมันรอบคอบนะ มันเป็นมันต้องไม่กระทบกับเรื่องต่างๆมันรอบคอบดีแล้วกรรมาธิการทหารก็เห็นว่ารัฐบาลได้ติดตามแก้ไขปัญหาอยู่แล้วเราก็ไม่ได้เลยไม่ได้ติดตามเรื่องนี้แต่จากการตรวจสอบเนี่ยเห็นว่าที่ผ่านมารัฐบาลให้ความสนใจมากอย่ามองว่ามันช้าอย่าคิดว่ามันไม่ทันใจไม่เห็นเหมือนเกาหลีอเมริกาเลยต้องมองว่าเราเป็นประเทศติดกันกับเพื่อนบ้านอเมริกาเป็นมหาอำนาจเราต้องดูความเหมาะสมด้วยส่วนภาพถ่ายที่ปรากฏนะที่มีคุณอนุทินมีคุณเอกนิติแล้วร่วมเฟรมกับเบนสมิธต้องดูว่านายกจะแถลงออกมาอย่างไรมองว่าภาพถ่ายร่วมกันนั้นอาจไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรต้องเช็คเบื้องหลังเช็คบุคคลเช็คที่มาที่ไปก่อนก่อนที่เราจะมาตัดสินใจว่าภาพภาพนี้มันเป็นอย่างไร
อืม
ก็คืออย่างที่เราพูดกันนั่นแหละว่าภาพภาพหนึ่งมันบอกได้ว่าเขามาถ่ายถ่ายรวมกัน
อืม
ในสถานที่แห่งหนึ่งถ้าวิเคราะห์จะเห็นได้ว่าจังหวะการยืนเนี่ยความสำคัญของใครของใครของใครอันนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์กันเพราะมันเป็นภาพต่างกรรมต่างวาระ
อืม ครับ
ที่ปล่อยเซตนี้ออกมานะคะคนปล่อยเป็นใครอย่างไรไม่รู้แต่ตั้งใจจะปล่อยเพื่อ
อ่า
discredit รัฐบาลอนุทินนะใช่
หลังจากที่เพิ่งแถลง
ใช
ยึดอายัดทรัพย์สแกมเมอร์แล้วผมเรียน่แบบนี้นะที่เรามาพูดเนี่ยมีคนเมื่อกี้เห็นคอมเมนต์บอกมันหน้าที่สื่อเหรอที่ต้องออกมาแก้เราไม่ใช่แก้ตัวแทนนะ
่ ใช อ๋อ อ๋อไม่ใช่ไม่ได้แก้ตัว
เราอธิบายในเชิงระบบคิดว่าคือถ้ามันมีภาพแบบนี้แล้วไปสรุปแบบนี้มันก็ไม่เป็นธรรมกับคนที่เขาถูกกล่าวหาเออ
เอาตัวเองนั่นแหละเอาตัวเองก่อนเอาสมมติตัวเองเนี่ยมีภาพถ่ายกับเบนสมิธตัวเองว่าไง
เออ
สมมติตัวเองคนพูดเนี่ยมีภาพถ่ายกับเบนสมิธแล้วตัวเองจะว่าไง
อืม
เราไม่ได้รู้จักกันเลยเราอยู่ในงานแต่งงานอยู่ดีๆเขาเดินผ่านมาแล้วเห็นเป็นฝรั่ง
เออ เออ แล้วอย่ามาพูดว่าผมคุณอย่ามาสรุปสิว่าผมไปเครือข่ายเบรนสมิธน่ะเออนะ
เอ่อ คนที่ถ่ายรูปกับเบนสมิธทุกคนในห้างเกสรพลาซ่าในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้างเกสรพลาซ่าในเซ็นทรัลชิดลมในบนชั้นสี่สิบโรงแรมอินเตอร์คอนทุกคนที่ถ่ายรูปกับเบนสมิธในรอบห้าปีที่ผ่านมาสิบปีที่ผ่านมา
เออ เออ
ทุกคนต้องรู้จักเบนสมิธทุกคนไหม
อืม
อาจจะมีคนรู้จักเบนสมิธรู้จักเบนสมิธปานกลางรู้จักเบนสมิธมากเลย แต่มันก็มีคนที่อยากจะเข้าไปรู้จักเบนสมิธ
อืม อืม
และเบนสมิธก็ไม่ได้อยากรู้จักด้วย
หรือ หรือรู้จักผ่านเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบเนี้ย
เออหรือมีคนแบบว่าเอ้ยมึงเบนสมิธโว้ยมึงเราจะไปแสวงหาผลประโยชน์มันมีทุกอย่างคุณ
อืม อืม อืม
คนที่จะเดินไปถ่ายรูปกับใครเนี่ยมันจะมีจุดมุ่งหมายในใจเช่นฉันยืนอยู่ตรงเนี้ย คนจะเดินเข้ามาถ่ายรูปกับฉันเนี่ยเอ้ยพี่ปองเจอพี่ปองแล้วต้องถ่ายรูปกับพี่ปองอ่า
อืม
ซึ่งฉันก็ไม่ได้ชอบถ่ายรูปนักอะนะนึกว่าถ่ายรูปกับพี่ปองเขาคือรักพี่ปองอยากถ่ายเป็นที่ระลึกไม่ได้เจอกับพี่ปอง
อืม อืม
ถูกไหมอันนี้ ส่วนถ้าวันหนึ่งพี่ปองไปทำอะไรผิด เขาผิดด้วยไหมอ่ะ
อืมก็ไม่ไม่ใช่อ่ะ
เขารักพี่ปอง
เออ
ถูกไหมอ่ะ คือแต่ละคนที่มาถ่ายภาพกับแต่ละคนเนี่ยมันมีคำอธิบายที่หลากหลายกัน
เออ
ไอ้คำอธิบายของเราสองคนเนี่ยเราไม่ได้ไปปกป้องอนุทินไม่ได้ไปปกป้องอุปกิตไม่ได้ไปปกป้องพี่แดงไม่ได้ไปปกป้องคือเราไม่ได้รู้จักใครทั้งสิ้นและไม่ได้รับเงินใครทั้งสิ้นไม่ได้จะมานั่งขายของไอ้พวกนี้เหรอแล้วซื้อกันหรือยังคะ
และที่สำคัญคือ อ่า
ยังไม่ซื้อใช่ไหมอืมฉันทุกวันนี้ขายของตามสภาพและฉันก็ขายได้ดีด้วยนะก็จากแรงแรงรักแรงใจเวลาเราสามัคคีชุมนุมกันเราทำการบริจาคแล้วก็จากแรงรักแรงใจแรงศรัทธาไอ้ที่ฉันพูดเนี่ยเพราะฉันจะบอกพวกเธอว่าพวกเธออย่าพากันแห่ตามกันไป
อืม อืม
ว่าภาพหนึ่งภาพเฮ้ยอนุทินมึงไม่ดีนี่หว่ามันรู้จักกับเบนสมิธ
อืม อ่า
คนอย่างเบนสมิธเนี่ยนะมันถ่ายภาพกับคนทุกคน เมียเบนสมิธเนี่ยมันเป็นมาเฟียเลยอ่ะอยู่ในคือเป็นผู้กว้างขวางอยู่ในภูเก็ต
คือถ้ามันเจอพี่ปองผมก็ว่ามันก็ต้องขอถ่ายผมผมดูรายการพี่ปองทุกวันเลยครับ
แต่พี่มันจะบอกว่าเบนมึงไปถ่ายรูปกับผบตรก่อน
<laughs> นะที่สำคัญคือทั้ง
นี่คือแนวหน้านี่คือแนวหน้าไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
คุณ อนุทิน เออ เอกนิติพลเอกอภิรัชต์เขาก็ชี้แจงแล้วคือไม่ใช่ว่าเขาไม่ชี้แจงแล้วเราไม่แล้วเราออกมาแก้ตัวแทนเขาไม่ใช่
แล้วไม่ฟัง
เราเนี่ยอย่างที่ปอมบอกว่า
เออ
เราก็แค่เป็นสื่อเล็กๆสื่อหนึ่งซึ่งมาบอกว่าเฮ้ย ต้องคิดมุมนี้ด้วยนะอ่ะต้องคิดมุมแบบนี้ด้วยนะไม่ใช่เฮลาโลกันไป
ใช่ แต่ที่ฉันบอกไงว่าภาพภาพหนึ่งอ่ะมันก็พูดได้อย่างหนึ่งแต่ที่สำคัญที่สุดและเสียงในสุดคือเส้นเงิน
อืม
เธอไปตรวจสอบเส้นเงินอย่างเดียวกล้าไหมล่ะ
อ่านะ
เออดูตรวจสอบเส้นเงินอย่างเดียวกล้าไหมล่ะ ฉันจะบอกให้เลยนะเมียคนบางคนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยคนบางคนเลยนะมีเมียไม่กี่คนหรอก ไปตรวจสอบเส้นเงินดีๆเถอะพันกันไปพันกันมากับเบนสมิธน่ะอืมฉันจะพูดให้เลยอ๋อแล้วลุงคนนั้นน่ะนะที่ไปป้วนเปี้ยนแถวบางจากเมื่อวานคนบางจากบอกแล้วนะว่าถ้าลุงเข้ามาลุงเจอแน่
อืม นะ
กลับจะกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งอืมทีนี้มีหลังจากมีเรื่องรูปใบนี้เนี่ยนะคะ
อืม
Thailand Fact Today เนี่ยเขาโพสต์ภาพคุณทักษิณ นั่งกินข้าวกับเบนสมิธที่ห้างเกสรพลาซ่าจำได้ไหมอ่า
อืม
เขาก็บอก
อันนี้ภาพเนี่ยภาพหลุดอันนี้ภาพแอบถ่ายเออ
อันเนี้ยอันเนี้ยหลุดหลุดอันเนี้ยอันนี้มีคนข้างหลังแอบถ่ายฝ่ายความมั่นคง เอ่อแอบถ่ายแล้วก็อันนี้อยู่กลางเมืองเลยนะคะร้านโพรวองส์อยู่ที่ชั้น
อืม
จี เกสรพลาซ่าภาพนี้คือภาพที่คุณทักษิณเพิ่งกลับเข้ามาก็ภาพในปีปีเดียว
อ่า คือคนในรูปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเป็น ถูกถ่ายรูป
เอออันนี้ถูกอันนี้ถูกแอบถ่ายแล้วก็เอามาปล่อยเอามาปล่อยนะคะแล้วก็ที่ที่นัดกันเพราะว่าเบนสมิธเนี่ยมีออฟฟิศอยู่บนตึกนี้
แต่มาจะถูกถ่ายรูป ถูกแอบถ่าย อืม
ก็เลยนัดกันที่นัดกันคราวนี้นัดกันมาคุยเบนสมิธเนี่ยมาคุยมาคุยว่าเอ้ายังไงอ่ะ คุณบางจากไปถึงไหนแล้วว่าเราซื้อได้มากกว่านี้อีกไหม
อืม
แล้วตกลงบางจากเนี่ยจะไปประมูลพลังงานได้ยังไง
อ่าประกันสังคมจะจะยอมขายหุ้นละไม้อะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออประกันเออประกันสังคมเออใช่มันไปถึงไหนแล้วอ่ะเออทำไมเราได้แค่นี้เองเหรอหกพันล้านหุ้นเองเหรอไหนว่าเราได้มากกว่านี้ไงเพราะเงินเราจ่ายไปมากกว่านี้ไงตกลงคุณจะเอายังไงผมจะได้กลับไปบอกท่านฮุนเซนได้และหลังจากนั้นไม่ช้าไม่นานคลิปก็หลุดออกมา
อืม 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 อืม
หลังจากนั้นไม่ช้าไม่นานเราก็ยิงกัน
อ่า
เออนี่แหละภาพนี้แหละเธออย่าลืมภาพนี้สิ ภาพนี้กับคลิปนั้นเนี่ยมันทำลายคือขาที่เจ็ดเราไปแล้วอ่ะ
อืม
เราไปเจ็ดขาเราเจ็บหลายคนแล้วตายหลายคนลูกหลานเราทั้งสิ้นอย่ารักคนอื่นยิ่งกว่าตัวเราอย่าไปหลงรักนักการเมืองยิ่งกว่าพวกเราเผ่าไทยกันเองจ้ะ